สองหนุ่มสองสไตล์ของเราคะแนนสูสีกันจริงๆครับ ต้องมาลุ้นกันสิว่าคุณพรีมจะเลือกใครให้ผ่านเข้ารอบไปดูกันเลย
คุณพรีมครับ หนึ่งในสองคนนี้ครับใครคือคนที่ใช่สำหรับคุณครับ
คนที่ใช่สำหรับพีมก็เป็นคุณพีคค่ะ
คือคน คุณพีท ขอแสดงความยินดีนะฮะกับคุณพีทแต่ก่อนอื่นเนี่ย คุณบีครับ
ครับ
ผมขอดูใบหน้าที่แท้จริงของคุณหน่อยได้ไหมครับ
ได้ครับ
มาแนวหนุ่มตี
หน้าตาน่ารักเลย
มาแนวหนุ่มตีนะฮะแต่คุณบี
ครับ
วันนี้คุณพลาดตรงคุณมีเครา
เดี๋ยวผมไปโกนออกครับผม
ถ้าคุณโกนก่อนเข้ารายการเนี่ยคุณเป็นคู่รักด่วนแล้วในวันนี้
โอ้ครับผม
นะฮะอยากจะฝากบอกอะไรกับสาวๆในค่ำคืนนี้ครับคุณบีครับ
สนุกมากครับวันนี้ที่ได้มาเจอสาวๆนะครับ ขอบคุณมากครับที่ดูผมจนจบนะครับ ขอบคุณครับ
วันนี้รายการรักด่วน Fast Love ต้องขอขอบคุณคุณบีนะครับที่มาร่วมสนุกกับทางรายการนะครับขอบพระคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ต้องขอแสดงความยินดีนะครับกับคุณพีทด้วย
ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคุณพีท
ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากครับที่ทั้งสามสาวนี้เลือกให้ผมผ่านเข้ารอบไป
อ๋อนะฮะตอนแรกคุณน้ำเพชรเลือกคุณพีท
ครับ
มาที่คุณกิฟต์เลือกคุณบี
อืม
ใจเรารู้สึกยังไงตอนนั้น
ใจรู้สึกว่าก็โอเคครับ แต่ละคนมีมุมมองที่ต่างกัน มีทัศนคติที่ต่างกัน
ครับ
ก็ย่อมต้องมีเหตุผลเป็นของตัวเองที่จะเลือกใครครับ
เอาละครับแต่ตอนนี้ล่ะหลังจากที่สาวๆได้ทำการเลือกหนุ่มโสดคุณพีทนะครับผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแล้ว อยากจะเห็นหน้าตาเขาแล้วหรือยัง ขอดูหน้าหน่อย
สมดังที่รอคอยไหม
คุณพีทถอดหน้ากากแบบช้าๆเลยนะ เดี๋ยวคุณพรีมคุณออกอาการเยอะสุดเลยคุณพรีมคุณออกอาการเยอะสุดเลยมีการแบบกระซิบกับเพื่อนด้วยเกิดอะไรขึ้นครับคุณพรีมครับ
ยิ้มกว้างมาก
เปล่าค่ะสเปค
สเปคเลยนะ
สเปคเลย
แบบนี้เลยใช่ไหมฮะ ที่เหลือสเปคไหมฮะ
เออก็เป็นเอเชียค่ะ
ชอบเอเชีย
ค่ะ
คุณกิฟต์
คนไหนเป็นเอเชียสเปคหมด
สเปคหมดเลยนะ
สเปคกว้างมากอะค่ะ
แต่สำหรับคุณกิฟต์นี่สิ ช่วงแรกไม่ได้เลือกคุณพีทนะเขาไปเทคะแนนให้กับคุณบี
ค่ะ
อย่าปูมากสิคะอย่าปู
อย่าปูมากอย่าปูมาก
ช่วยลืมไปด้วย ช่วยลืมสิ่งก่อนหน้านี้ไป
ช่วยลืมตรงนั้นไป
แต่ก็ไม่แน่ฮะท้ายที่สุดนี้ต่อจากนี้ไปขึ้นอยู่กับคุณพีทแล้วสาวๆครับตอนนี้พวกคุณต้องทำใจสบายๆทำใจเย็นๆนะฮะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ที่คุณได้ทำการเทคะแนนให้กับคุณพีทจนทำให้เขาเนี่ยเป็นผู้ที่ผ่านเข้ามาสู่ในรอบนี้ มาถึงตอนนี้ครับ
เกมเปลี่ยน
เกมเปลี่ยน คุณพีทครับ คุณช่วยเลือกสาวที่คุณไม่สเปคที่สุดเนี่ยออกไปทันทีครับ1 คนครับ
ขอแสดงความเสียใจกับ ขอแสดงความเสียใจกับ คุณกิฟต์ด้วยครับ ก่อนอื่นต้องบอกว่าทั้ง3คนเนี่ยมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันแล้วก็ผมชอบทั้ง3คนครับ เพียงแต่ว่า ในความรู้สึกส่วนตัวของผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่ชอบคนที่มีใจให้ผมหรือว่าชอบผมมากกว่านะครับ
โอ้โห นี่คุณกิฟต์คุณไม่มีใจให้กับเขาตั้งแต่แรกคุณเลยถูกคัดออกอยากจะฝากบอกอะไรกับคุณพีทครับก่อนที่เราจะจากไปครับคุณกิฟต์ครับ
ชอบคุณพีทที่ตรงกับความรู้สึกตัวเองค่ะถ้าเราชอบก็ควรจะเลือกคนที่ชอบถ้าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ชอบค่ะชอบ
ใช่
นะครับวันนี้รายการรักด่วน Fast Love ต้องขอขอบคุณคุณกิฟต์นะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับสวัสดีครับเชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
มาถึงช่วงเวลาสำคัญของคุณพีทนะครับในการค้นหาคู่รักด่วนในค่ำคืนนี้นะครับกับ1คำถามที่เขามีและ1คำตอบที่สาวโสดนั้นจะทำการตอบ คุณพีทครับ ถ้าพร้อมแล้วเชิญตั้งคำถามครับ
สมมุติว่าวันหนึ่งเรามีโอกาสได้คบกันเป็นแฟนแล้วคุณก็รู้ว่าผมเป็นคนที่ทุ่มเทเวลาให้กับการทำงานมากกว่าทำให้เวลาว่างของเราไม่ตรงกัน แล้วเผอิญว่ามีคนคนหนึ่งมาทำให้คุณหวั่นไหวเขามีเวลาให้คุณ คุณจะเลือกเขาหรือเปล่า แล้วถ้าคุณไม่เลือก คุณมีวิธีบริหารเวลาความรักของเรายังไงครับ ผมขอถามคุณพรีมก่อนครับ
เชิญครับ
ค่ะสำหรับพีมนะคะพีมเป็นคนที่ชัดเจนอยู่แล้วอะค่ะถ้าเกิดเลือกใครก็จะมั่นคงถึงมีใครเข้ามาดีแค่ไหนก็ไม่สนใจอะค่ะส่วนเรื่องเวลาด้วยเราทำธุรกิจส่วนตัวก็จะมีเวลาว่างมากหน่อยถ้าเหงานะคะ ด้วยถ้าเกิดเป็นคุณพีคเองแล้ว เราอาจจะไป สอนดนตรีด้วยก็ได้ค่ะคือหาเวลาที่ ว่างได้อยู่ด้วยกันก็แค่นั้นก็น่าจะดีค่ะเหมือนกินข้าวหรือ เอาเวลาที่มีอยู่ แม้กระทั่งเวลาทำงานแล้วก็ สามารถอยู่ด้วยกันได้อะค่ะ
นะครับ เชิญคุณน้ำเพชรครับ
ก็สำหรับเพชรนะคะเพชรคิดว่าเพชรเข้าใจคุณพีทค่ะเพราะว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ที่จะต้องทำเป็นหน้าที่ของตัวเองซึ่งเพชรเองก็เป็นคนที่ชอบทำงานแล้วก็เป็นคนที่งานยุ่งเหมือนกันแต่ทีนี้พอเวลาของเราสองคนมันไม่ตรงกันมันไม่มีทางที่ 24 ชั่วโมงเราจะไม่ว่างตรงกัน 24 ชั่วโมงหรอกค่ะถ้าเกิดว่า 2-3 วันเราไม่ว่างเลยเราก็โทรหากันเดี๋ยวนี้เรา FaceTime หากันได้ Tango หากันได้เราก็สามารถเห็นหน้ากันได้เหมือนเดิม ส่วนถ้าจะมีใครเข้ามาดีกับเพชรหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเพชรคิดว่าเพชรจัดลำดับความสำคัญถูกว่าใครคือแฟนใครคือเพื่อนหรือว่าใครคือพี่ ขอบคุณค่ะ
ท้ายที่สุดจะเป็นคุณพีทเท่านั้นครับที่จะตัดสินใจว่าใครจะได้เป็นคู่รักด่วน เดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาตามหาความรักกันต่อนะครับกับรักด่วน Fast Love